สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้นะครับจะไปตามหานางงามเมื่อคืน คนที่ได้รางวัลขวัญใจช่างกล้านะครับ เมื่อคืน ประกวดนางงามเมื่อคืนนะครับ อันโบส่งนางเข้าประกวดเดี๋ยวพาพี่น้องไปนำหา นางงามคนนี้นะครับ ว่าสภาพวันนี้เธอจะเป็นยังไงแล้วก็เพราะว่ามีรางวัลมาให้น้องด้วยนะครับ เป็นรางวัลน้ำใจของเมื่อคืน ฝากมาให้น้องสามนะครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อโบหาอันนี้ก่อน เอาเงินก่อน ชึบ เอาเงินไปให้เพิ่นก่อนพี่น้อง ไปตามหาเพิ่นก่อนเพราะว่านางงามอาจจะ เก็บตัวอยู่นะ เห็นบ่น้อ เพิ่นไปไสน้อเอ้า
ไม่มีไม่มีครับแม่เพราะว่าของเอาขึ้นรถ
โอ๊ยเสียงคือเป็นแนวนั้น
ฮะ
เสียงคือเป็นแนวนั้น
รอบสามเด้
อย่ามาใกล้ข้อยอย่ามาใกล้ข้อย ได้ยินเสียงบ่เป็นตาใกล้ให้
เสียงเตยกับที่บ่ไหว
ทำไมเสียงตันดังจังเลย
มันไม่ตันดังและเสียงมันหมืบ
อ๋อ ออกนาสิกเหรอ
ไม่ใช่ไปผ่ากล่องเสียงมา
โอ๊ยเนาะเฮ็ดให้เป็นเสียงผู้หญิงติบัดนี้
แมนค่ะ <laughs> มันศูนย์
อ้า นางเอกสาว
ฮะ
เห็นนั่นนางงามสามบ่นี่ เห็นสามบ่เห็นอันสามบ่
บ่จ้า
โอ้ยเนาะ นางงามเมื่อคืนคือกันบัดนี้ก็ได้ อยู่ไสน้อบัดนี้ ครัวบ่อ้าวนางงามยังไม่เห็นแกอยู่แกกินคักแท้ โอ้ยสิพ้อกันบ่น้อเนาะ อยู่ไสน้อนางเอกข้อยน้อ โอ้ยอยู่นี่ นางงาม
อะไร
เอารางวัลมาส่ง เอาอยู่บ่รางวัลนี่
เอา
เอาก็มาซั่นแหม
พักผ่อนอยู่
ป๊าดคือมาเฝ้าครัวคักเนาะนางงามเอ้ยเนาะ
แม่ว่าให้หนีไป เอายายหนุ่ยไปใส่
ผู้สาวเอารางวัลมาฝากฮอดหม้องพู้นเดะ
จ้ะ
อันนี้
ขอบคุณค่ะ
พี่สาวเพิ่นฝากให้เมื่อคืน1,000 บาท
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็คุณแม่อีก300 บาท แต่ว่าแกะอันนี้เด้อ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ฝากมาให้300 บาทครบสามบ่
ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณทุกกำลังใจ
ขอบคุณขอบคุณ รู้สึกยังไงบ้างกับตำแหน่งเมื่อคืน
กะบ่คันได้เว้านำไผฮอดปานนี้อยู่
ติ
เพราะเขาหัวจะได้ตำแหน่งใหม่บ่กล้าเว้าย้านตำแหน่งเฟียด
โอ้ อิหยังเกาะ
ย้านตำแหน่งเฟียด
ก็เลยบ่กล้าเว้าดังติ
บ่กล้าเว้านำคน
แต่ว่ารู้สึกดีใจบ่เทื่อแรกเมื่อวานนี่รู้สึก
ดีที่สุด
อันที่แรกเมื่อวานนี่แต่งหน้าเฮ็ดหยังเกาะที่แรกน่ะ
แต่งเล่นๆแต่งกัน
แต่งมาร่วมงานแม่นบ่
ที่อั่นยายพากันอั่นนั่งกินเลี้ยงปีใหม่เออกินเลี้ยงสงกรานต์
เออ เออ
ยาย พี่เหมียวเลยเฮ็ดผมให้เล่นๆ
เออ
บัดนี้ก็ยายหอมเลยเอาจับแต่งหน้าเล่นแต่งไปแต่งมาได้ขึ้นอีหลี
<chuckles> ก็เลยว่าถามความสมัครใจอยู่เดะมื้อวานนี้ว่า อั่น ขึ้นบ่ซั้นเดะ ขึ้นก็ขึ้นว่าซั้นเพิ่นก็แบบบ่ได้ขัดศรัทธาอิหยังเนาะพี่น้องมื้อวานเพิ่นก็ขึ้น
ก็ได้ชุดแม่อสมขอบคุณแม่อสมชุดกับรองเท้า
ชุด <chuckles>
<laughs> สู้ชีวิตบักคักชุด แต่ว่าแตกเบิด
เย็บแล้วเย็บอีกพี่น้องเอ๊ยแต่ว่าขาทั้งชุดทั้งขาแตกใส่กันเมื่อคืนนี่
แต่ว่าแตกเบิดโอ้บ่ได้เตรียมตัวให้
เออ แต่ว่าเมื่อคืนน่ะเพิ่นฝากรางวัลมาให้แล้วก็ได้รางวัลอิหยังเกาะชื่อรางวัลว่าจั่งใดเกาะชื่อตำแหน่งน่ะ
ช่างกล้าอิหยัง
ขวัญใจช่างกล้าติ
ขวัญใจช่างกล้า
เพิ่นได้ขวัญใจช่างกล้าพร้อมถ้วยรางวัลพร้อมกระเช้า
ใช่
กระ
โคกอันบักใหญ่แหมโอ้หนักก็หนัก
เอาคืนแล้วบ่กระเช้าน่ะ
โคกเอาไปคืนแล้วเอาไปคืนแต่มื้อคืนนี่
ติ ป๊าดพร้อมกระเช้า รางวัลเมื่อคืนพร้อม
กระเช้าดอกไม้
สายสะพายเกียรติยศเอาไว้ดีบ่ล่ะสายสะพายอยู่ไสล่ะ
สายไฟหัวจะถอดวางลงรถ
ใส่ให้เบิ่งแหน่เอาใส่มาประดับให้พี่น้องเบิ่งแหน่ให้สมกับได้รางวัล1,300แหน่
สายไฟอยู่ไสโอ้
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สาวแล้วก็คุณแม่นะครับมอบรางวัลฝากให้ โบ้ส่งน้องสามเข้าประกวดเมื่อคืนนี้
นี่สายสะพายเฮา
เอาใส่
หัวจะถอดวางลงรถนี่
ป๊าดย้านตำแหน่งเฟียดติ
ย่านตำแหน่งเฟียดหัวที่สิเว้านำคนในบางแรงนี่
บู๊ยบ่ เบิดอยู่เทิงฟ้าพู้นติบ่เว้านำคนเลยติ
เบิดทั้งฟ้าบ่ต้องขึ้นรถได้หลับเลย
ติ
คือบ่เว้านำคนแล้วย่านตำแหน่งเฟียด
มีบัดนี้ตำแหน่งก็สิเฟียดเพราะตำแหน่งก็เลยบ่เว้านำคน
บ่เว้านำคนเลยเมื่อคืนนี่
สมแรงสมแน่แต่ว่าป้ายนี่เป็นตาลอกแท้ตำแหน่งก็ได้
แม่นป้ายนี่สิเอาไปแขวนไว้อยู่ห้องอยู่
สุดยอดอีหลีนะครับสมแล้วที่ได้รางวัลขวัญใจช่างกล้า
ครับ ขอบคุณค่ะ
สู้อีหลีแต่ว่านางงามเมื่อคืนนี่ย่างนั่งบ่ได้เลยเพราะว่า
นั่งบ่ได้คือนั่งคือแตก
นั่งคือแตกแล้วก็
ชุดเย็บ3เที่ยแล้ว
เทิงด้ายก็เอาบ่อยู่เข็มขัดก็เอาบ่อยู่ชุดเมื่อคืนนี่
เข็มขัดแตกอยู่3เที่ยเนี่ยก็สิประกวดแล้ว
ขากับชุดอันไหนแตกกว่ากันเมื่อคืนนี่
ทั้งสอง แต่ว่าขานสมบูรณ์สมบัติกว่ากัน
<chuckles> <chuckles> ขาก็แตกเพราะขาชุดก็แตกเพราะแต่ว่ามาเฝ้าครัวนี่มันหยังซะนางงามน่ะ
โอ๊ย มานอนกินข้าวอยู่นี่ก็ได้นอนอยู่นี่
แทนที่สิเก็บตัวฟิตหุ่นฟิตหุ่นให้สวย
มาอยู่ไกลคนเพราะว่าบ่อยากเว้านำคนย้านตำแหน่งเฟียด
ติ แต่ว่า สมแล้วที่ได้ตำแหน่งขอบคุณน้องสามนะครับเมื่อคืนร่วมประกวด
ขอบคุณค่ะขอบคุณพระเอกโบ้ค่ะขอบคุณทุกคน
นางงามแล้วก็ ขอบคุณพี่หน่อยเนี่ยที่ให้กำลังใจเมื่อคืนนี่เต็มไลฟ์เลยเด้
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเบอร์ 2ขอบ
ขอบคุณที่สร้างรอยยิ้มให้ทุกคนเมื่อคืนนี่ว่าซั่น
กะที่สร้างรอยยิ้มปีหน้าคันเขาประกวดอีก
เออจะส่งยังยืนยันว่ายังจะขึ้น
ยังยืนยันจะส่งเราจะไม่ขายสวย
เอาขายสวยอยู่เดะ
เราขายสวยอยู่แต่ขายสวยในแบบของเรา
เออสวยในแบบของเราเนาะ
เราต้องไปในแบบของเรา
สร้างรอยยิ้มให้พี่น้องหน้าไลฟ์เมื่อคืนนี้
แม่น
อันมีแต่คนเชียร์เบอร์2เบอร์2
แม่นเขาอุ๊ยมีแต่คนเชียร์เบอร์2ไปเปิดเบิ่งมีแต่เบอร์2 ป๊าด
เออ กำลังใจเต็มเลย
มีแต่เบอร์ 2ให้
ก็เลยนอนบ่หลับก็เลยสะพายตำแหน่งตั้งแต่บ้านแพงจนมาฮอดศรีสะเกษกัก
สะพายตำแหน่งตั้งแต่เที่ยงคืน
เออ
น้ำก็อาบน้ำบ่ถอดเดะสะพาย
ป๊า
เอาขึ้นไว้เทิงหัวแล้วก็อาบ
ด บู๊ย
บ่เว้านำคนเลยย่างขึ้นรถเลย
มีบัดนี้
ย้านตำแหน่งเฟียด
ตำแหน่งสิเฟียดน้ำ
จ้า
อาบน้ำก็บ่ถอดสายสะพาย
บ่ถอด
ตาหน่ายแท้ กางเต็นท์เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ขนหยังก็บ่ถอดเลยติ
บ่ถอด
ป๊า
หัวแต่ถอดบางสินอนนี่
ดนอนนี่ถอดอยู่เอ้าบ่ย้านเขาลักติยามนอน
บ่ มันบ่ได้ลืม
มื้อแลงมื้อแลงสมมุติอันพวกจัดชุดจัดขนนี่ก็บ่ถอดแม่นบ่ใส่
บ่ถอดใส่
ป๊าดคือสิภูมิใจแรง
ย้านตำแหน่งเฟียด
สมแล้วที่ได้รางวัลสมแล้วที่ได้สายสะพาย แต่ว่าครกพอแล้วเอาคืนแล้วครกมือเพิ่น
<laughs> โคกเอาคืนเรียบร้อยแล้ว
<chuckles> ครกอันช่อดอกไม้ก็ครกมือเนาะพี่น้อง
โคกตำขี้มือพ่อใหญ่แหล่ว่าจะมาตำบักหุ่งก็ตำบ่ได้ว่าแต่เขาตำขี้มือ
โอ๊ยเนาะ <chuckles> เป็นตาเบื่อแท้ครกก็ดาย
มันเป็นโคกตำขี้มือ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้มื้อแลงระวังดีๆเด้อสายสะพายสิเหี่ยพร้อมกระเช้าพร้อมรางวัลเราต้องครองตำแหน่งครองใจท่านผู้ชมครองใจ
มื้อแลงต้อง เอาไปใส่ แม่นว่าตำแหน่งนี้ปีหน้าเราต้องเอาอีก
อำลาตำแหน่งปีหน้าเดะ
ปีหน้าต้องอำลาตำแหน่งอีก
ใส่ชุด ปีหน้ารักษาหุ่นรักษาหน้ารักษาตา
ปีหน้าเราต้องขายขำอีก
ขายสวยอีกเพื่ออายุก็ยังไม่เกินความสามารถก็ยังมีอยู่ปีหน้าก็ขึ้นอีก
อืม ใช่ มาแล้ว
สิมาควรสิมาตำแหน่งอีก มาสัมภาษณ์นางงามเบิ่งแหน่พู้นน่ะสายสะพายก็บ่ถอดตั้งแต่บ้านแพงจนฮอดพี้ล่ะ
บ่จะให้เว้านำคน
ติบ่เว้านำคน
ตำแหน่งสิเฟียด
ป๊าดผู้ใดถามก็บ่เว้าเลยตินี่
บ่เว้าบ่เว้า
ส่ำพอเพิ่นได้มานอนลี้อยู่ข้างรถอย่าระวังตกสาเด้อนั่นเด้อนั่นหนองสาใกล้ๆนั่นน่ะ
นี่นอนหลีอยู่นี่ แต่ว่าหมดหลายหลาย
<chuckles> มดสิบ่เจาะสายสะพายนางงามเบิดติ
หมดหลายหลายจอหัวทั้งจอหัวทั้งจอหู
นางงามหน้าหวานต้องเข้าใจ
นางงามหวานครับเมื่อคืนนี่
นางงามหน้าหวานหลาย
หวานหยดย้อยเลย
ทั้งหน้าหวานทั้งเบาหวานใส่กันนางงามก็ดาย
ทั้งหน้าเบาหวานทั้งหน้าทั้งหน้าหวานทั้งสูทแตกโอ้
<chuckles> เอาให้นางงามเราพักผ่อนซะก่อนมื้อนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณกำลังใจขอบคุณอั่นรางวัลที่มอบรางวัลอัดฉีดนางงามด้วยนะครับ
ขอบคุณครับปีหน้าพ้อกันใหม่
ปีหน้าพ้อกันใหม่สำหรับตำแหน่งนี้คุณแม่รู้สึกยังไงกับตำแหน่งนางงามภูมิใจกับลูกสาวไหม
หลังสงกรานต์
น่าเบื่อมากเลยวุ่นวาย
<chuckles> ติหวงตำแหน่งย้านเฟียดอยู่เบิดมื้อบ่
แมน
แม่ว่าหั้นรางวัลได้ไปบอกให้นางเลี้ยงเด้อรางวัลโบ้ฝากมาให้1,300พู้นเดะน่ะ
พู้นน่ะแม่ต้องคิดค่าเช่าสถานที่สำหรับนางงามเดะนี่แต่ก่อนบ่มีรายได้แม่บ่คิด
รางวัล แม่นบ่ แต่ว่ามื้อนี้คิดแม่นบ่
แม่นเพราะว่าเพิ่นมีตำแหน่งค้ำคอ
มาเสี่ยงลี้เพราะว่ามื้อนี้โบ้ฝากมื้อคืนได้500มื้อนี้ได้อีก1,300
พู้น พู้นน่ะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้
รางวัลนางงามบ่ได้เดะขนาดได้รางวัลได้สายสะพายเดียวเดะสั่วสิได้สองสายสามสายคือหมู่
อืม เพื่อได้ตำแหน่งอันสร้างกานี่ยังส่ำนี่
เออถ้ามิสสงกรานต์แฮ่งส่ำใดบัดนี้
เฮ้ยสิบ่ขี้อยู่เทิงยอดไม้พู้นบ่
ไว้หลังคาก็บ่ได้แม่บ่ได้นั่งดอกรถคันนี้นางสิคุมผู้เดียวแม่สิได้ยู้นำ
แม่น แม่นแม่นค่ะ
หลัง สิได้เหมารถมาเองล่ะแม่
เออเว้าใหญ่อีกต่างหาก
เออบ่ว่าแล้วให้นางเลี้ยงเด้อบอกนางเลี้ยง
แม่นค่ะค่ะเดี๋ยว
<chuckles> ป๊าดพี่น้องอั่นย้านอั่น ตำแหน่งเฟียดพะนะบ่เว้านำคนมาลี้อยู่เอาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนางงามข้อย นางงามสาม แม่ ไปถ่ายนางงามว่าหั้นนี่ย้านตำแหน่งเฟียดใส่สายสะพายตั้งแต่เที่ยงคืนเมื่อคืนนี่เดี๋ยวนี้บ่ทันได้ถอดอยู่ ขวัญใจช่างกล้าเบอร์2
ขวัญใจช่างกล้าบ้านอันโบวัชรานั่นบ่
แม่นแล้วก็มีรางวัลฝากมาให้นาง1,300ว่าหั้น
เออ
ขวัญใจ
มื้อนี้นั่งรถก็บ่นั่งอยู่กับที่
ช่าง ติ ป๊าด
คันเดียวกันกับแม่เอาจังว่าเที่ยวหน้ามันสิบ่เหมารถมาอีก
ไม่รถส่วนตัวพู้นแหล้วนางงามเที่ยวหน้านั่น
รถส่วนตัว
สายสะพายบ่ถอดเดะ
แทรกหน้าแทรกหลังเฟียดย่านตำแหน่งเฟียด
ย้านตำแหน่งเฟียดตาหน่ายเนาะ
มีแต่ไขมันน่ะเฟียดมานำรถมือนี่
หน้านอนหมดจ๋อญ้อนว่าหน้าหวานหลาย หน้าหวานคักว่าซั้น
ว่าเขาบ่ได้ล่ะเขามีมงอย่าไปว่า
มีแนวบ่รับประกันว่าบ่ได้เดะ
บ่ได้ได้มีมงการันตีได้นั่น
แม่น โอ๊ยเนาะ ตาหน่ายนางงามก็เอาร่ำลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้นะครับก่อนตำแหน่งนางงามเขาสิเคลื่อนนั่นตำแหน่งเพิ่นสิเฟียดก่อนเพิ่นอยากตำแหน่งเฟียด ขออนุญาตนะครับผมเอาพี่น้องร่ำลาไปก่อนคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ เตรียมตัวคืนนี้พ้อกันที่ตำบลโคกจานอำเภอ อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมให้กำลังใจหลายๆเด้อมื้อแลงพี่น้องเราครับ